วัสดีค่ะ อาจารย์การดาจากช่อง Kanda Payakorn เมื่อดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มารับชมกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีพฤษภ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อและบอกกับคุณว่า ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณต้องมีเรื่องว้าวุ่นใจอยู่บ้าง คิดจะทำอะไรก็ดูไม่ได้ดั่งใจไปเสียทุกอย่าง จะทำอะไรจะขยับขยายอะไรดูมันอึดอัดติดขัด เกิดปัญหามากมาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกให้คุณใจเย็นๆ พยายามตั้งสติให้ดี แล้วค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ไข ใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถของคุณ แก้ไขมัน แต่ปัญหาบางอย่างมันก็เหนือการควบคุม อันนี้เราก็ต้องยอมรับมันให้ได้ คุณต้องพยายามปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ เพื่อความอยู่รอดของคุณและคนในครอบครัว พยายามปล่อยวาง อย่าไปยึดติด หาเวลาสวดมนต์นั่งสมาธิ และจะทำให้เราหาทางออกของปัญหาได้ สติมาปัญญาเกิด